เรามาดูตั้งแต่ตรงทางเข้าเลยนะคะ ทุกคนที่นี่คือหมู่บ้านบ้านเราสองนะ ด้านซ้ายนี่จะเป็น วัดป่าสิริวัณวนารามนะคะ อันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านบ้านเราสองนะคะ เป็นทางเข้าด้านหลังนะ ก็ถ้ามาที่ บ้านหลังนี้นะคะขายอยู่ที่หมู่บ้านบ้านเราสองนะคะ ก็ทางเข้าสะดวกนะคะ แล้วก็มี ถนนกว้างนะคะ ถนนกว้างมากนะคะ แล้วก็สะอาดนะทางเข้าหมู่บ้านก็จะมีหน้าบ้านตรงโน้นนะคะอ่ะมาดู location สถานที่ตั้งแล้วกันเนาะตรงนี้นะคะบ้านที่เราขายเนี่ยก็จะเป็น ในโครงการหมู่บ้านบ้านเราสองนะคะมืดไหม โครงการหมู่บ้านบ้านเราสองนะคะ หลังนี้นะคะเป็นบ้าน เดี่ยวชั้นเดียวนะคะ แล้วก็ด้านโน้นนะคะก็จะเป็นถนนนะเห็นไหมมี เป็นแหล่งชุมชนนะคะ แหล่งชุมชนนะ มีรถเข้าออกได้ทุกด้านเลยนะคะ ทั้งสองด้านเนาะด้านโน้นจะติดอยู่กับตชดนะคะตชดอยู่ด้านโน้นนะคะ บ้านพักของตชดนะคะ มีความสะดวกและปลอดภัย <laughs> สุดๆนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีบ้านที่เป็นบ้านเดี่ยวติดกันนะคะ มาดูนะคะตัวบ้านแล้วกันเนาะบ้านหลังนี้นะคะ ก็บ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย254/31นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 24.5 ตารางวานะคะ นะคะ แล้วก็ตอนนี้คือทาสีใหม่ตกแต่งเรียบร้อยนะคะ พร้อมอยู่นะคะ แค่หิ้วกระเป๋าเข้ามาได้เลย แค่ 1.35 ล้านบาทเท่านั้นนะคะอ่ะมาดูนะคะ นี่นะคะ เวลาเราเข้ามาที่บ้านสามารถจอดรถได้1คันนะคะ คันใหญ่กว้างๆเลยนะคะ ตรงนี้มีสนามหน้าบ้านเหลือๆให้ด้วยนะนะคะใครอยากจะปลูกต้นไม้อยากจะปลูกสวนหย่อมนะคะ ตรงนี้ได้เลยหรือปาร์ตี้หน้าบ้านได้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะนะคะ มาดูที่ตัวบ้านนะคะ นี่นะคะ ก็มีลานกว้างนะคะ นี่อันนี้คือทางเข้าค่ะทุกคนนะคะ ทางเข้านะ แล้วก็มีเทอเรสหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยว แม่นุ่นจะพาเข้าไปดูนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ เป็นห้องโถงนะคะ กว้างมากเลยนะคะ สามารถเอาทีวีเอาโซฟามาตั้งได้เลยนะคะ ก็เป็นที่พักผ่อนของคนในครอบครัวได้นะคะ มีห้องนอนนะคะ ห้องนอนทั้งหมด2ห้องนะคะ ห้องนอนทั้งหมด2ห้องอุ้ยนี่ลมเย็นมากเลยนะเนี่ยลมจะเข้าทางประตูหน้าบ้านเลยนะคะ ลมเย็นมากนะ อันนี้นะคะก็เป็นห้องนอนนะคะ ที่ห้องนี้ก็คือหน้าต่างจะหันไปที่หน้าบ้านนะคะ สามารถเห็นผู้คนสัญจรไปมาได้นะคะ หรือว่าดูแลความปลอดภัยได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีอีกหนึ่งห้องนะคะ นี่นะคะหนึ่งห้องก็คือหน้าต่างก็จะหันออกไปทาง หลังบ้านนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ก็ห้องน้ำสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ก็คือใช้ได้นะคะ ลองเปิดไฟดูแล้วก็คือใช้งานได้นะคะ นะคะ น้ำไฟเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ มี มาด้านหลังนะคะ มาหลังบ้านนิดนึง หลังบ้านนะ ก็ดูบรรยากาศหลังบ้านก่อนนะคะ ก็เป็นลานซักล้างนะคะ นี่นะคะมีพื้นที่ให้รางซักล้างตากผ้าได้ซักผ้าได้นะคะได้ทั้งหมดเลยนะคะนี่คือ ด้านหลังก็จะเป็น หมู่บ้านของโครงการบ้านเราสองนะคะที่ติดอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะคะนะคะนี่คือลานซักล้างนะคะมีอุปกรณ์นะคะมี น้ำไฟเรียบร้อยนะคะให้ดูบรรยากาศรอบบ้านอีกครั้งหนึ่งเป็นไงคะทุกคนคือบอกเลยว่าขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะกับครอบครัวเล็กๆนะคะหรือว่านะคะใครที่จะอยากจะมีบ้านไว้ให้เช่านะก็สามารถเปิดเช่าได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ4-5,000เลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าสำหรับนักลงทุนนี่ก็ถือว่าคุ้มมากมายนะคะนี่คือนุ่นออกมาตรงหน้าบ้านเทอเรสหน้าบ้านนะก็ลมเย็นสบายนะคะแล้วก็สามารถจอดรถได้ตรงนี้นะคะมีสวนหย่อมได้ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็หน้าบ้านนี่ก็คือสามารถจอดรถฝั่ง ถ้ารถมากกว่า1คันก็จอดรถฝั่งที่เป็นอะไรนะกำแพงรั้ววัดตรงนั้นได้เลยนะคะที่นี่บรรยากาศสงบนะคะแล้วก็เงียบเหมาะกับการแบบพักผ่อนอยู่บ้านนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำบ้านพักก็ได้นะคะหรือใครที่ มีเพื่อนๆที่ทำงานงานประจำอยู่ก็สามารถมาได้เนาะอ่ะ 1.35 ล้านนะคะก็กระซิบ <laughs> กระซิบนิดนึงนะคะเจ้าของบอกว่าต่อรองราคาได้นะเจ้าของน่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเลยนะคะทุกคนนะคะที่นี่ก็เคยเจ้าของเนี่ยไม่เคยให้ปล่อยเช่านะคะทุกคนเจ้าของเขาอยู่เองนะคะลูกของเจ้าของอยู่เองแล้วเขาก็ สอบติดนะคะที่กรุงเทพเขาก็เลยต้องไปเรียนที่กรุงเทพนะเขาก็เลยย้ายออกเนาะนะคะใครที่สนใจนะคะติดต่อมาได้เลยจ้า